โอ้ เออ พ่อนาคลูกแม่ เอ๋ย คนดีของแม่ นี่เอ๋ย เอ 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 มือไกว แปล แม่นี่จีเฮเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแงพี่บ้านพี่เรือนปกปักดูแลลูกแม่หลับให้ สบาย แม่จีเอาเดือนต่างได้เอาร่มไม้ต่างชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคาโอบกอดวิญญาเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีขอบแม่ หวงเจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต้อยต่อย เที่ยวทางกลางป่าอ่อนล้า ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปาราปา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บ้างนะลูกนะ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แนวเพลงพงไพรเสียงนก ละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตาเอ่อ ที่เอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ ขอบคุณนะคะ นอนนะลูกนะ รักไม่มีขอบแม่ ห่วงเจ้าดั งดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าบอยบินไป มีความห่วงใย แม่ตามต้อยต่อย เที่ยวทางกลางป่า ออนไลน์ป่าดิจิตอล เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอนเก่า อย่าลืมปาราปา เจ้า อย่าลืมส่งข่าวให้แม่บังเด้อลูกเด้อ โคราชบ้านเองเขาใหญ่ แนวเพลงพงไพ่เสียงนก ละเมอ หากใครเขาทำให้เองน้ำตาเอ่อ สิเอารักแท้ ของแม่เยียวยา เอ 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 มือกวยเป แม่นี่จีเฮ เฮงกอง
เจ้านาคค่อยๆลุกขึ้นนะครับค่อยๆลุกขึ้นนะลืมตาลุกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญญาติๆนะครับมานั่ง